อิทะ ภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทัญเยวะ สาธุกัง โยนิโส มนสิกโรติ อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปชติ อิมัสมิงอสติ อิทังนโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชติ ยะทิทัง อวิชชาปัจจยาสังขารา สังขาระปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณปัจจยา นามรูปัง นามรูปปัจจยา สลายตนัง สลายตนะปัจจยา ผัสโส ผัสสะปัจจยา เวทนา เวทนาปัจจยา ตัณหา ตัณหาปัจจยา อุปาทานัง อุปาทานะปัจจยา ภโว ภวปัจจยา ชาติ ชาติปัจจยา ชรามรณัง โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสา สัมภวันติ เอวะเมตัสสะ เกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ สมุทโยโหติ อวิชชายะตเววะ อาเสสวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโท สังขาระนิโรธา วิญญาณนิโรโท วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโท นามรูปนิโรธา สลายตนะนิโรโท สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโท ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโท เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโท ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโท อุปาทานะนิโรธา ภวนิโรโท ภวนิโรธา ชาตินิโรโท ชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสา นิรุชฌันติ เอวะเมตัสสะ เกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ นิโรโทโหติ